ห้าลังมือกับไก่ห้าลังมือกับไก่
ตะกี้คือบ่ไก่ป่านนี้สินี่
ได้แก่อันตะกี้เขายังเป็นเด็กน้อยอยู่บัดนี้เขาเฒ่าแล้วมันเลยไก่เก่าๆมันยากอะไรเวลาออก เส้นทางออก
โอ้ แสดงว่าเฮานี่
เออ
โอ้ยบักภาคต่ำจีมึงเอ้ย
คือต่ำจีต่ำผูกเนาะบัดนี้เนาะ
ปาด
อาโถ
มึงเห็นบ่โคกยิ้ม
คกฮะ
โคกยิ้มมึงเห็นบ่
คกกิน
มันยิ้ม
ยิ้ม
มันหัวนั่นแหม
เออ กูไม่เคยเห็นจักเทื่อ
มึงก็งวกเบิ่งในที่ละทางหลังนั่น
เอาว่ามึงติมีตาหลังเนี่ย คนเฮามันบ่มีตาหลังนี่เลยเนี่ย
บ่คือรถบ่
ว่า มันรถเนาะอันแต่เฮียนนี่อยู่วะเนาะ ไม่ผู้ใหญ่อยู่วะ
ไม่หยังเนาะไม่ผู้แง่
โอ้กับแม่ผู้ใหญ่
เฮล
ไม่หยัง
แม่นผู้ใดเฮ็ดอีหยังก็สู้
มันบ่ทันได้มีหมองเป็นแต่จะหัวได้เอฟเฟกต์กันหลายหลายกูหลอนซ้อนซอยกันดีดีขนาดนี้
แถวนี้มีคน ผู้หญิงชื่อเรียมอยู่บ้างหรือเปล่า
โอ้
หากพบคุณช่วยบอกข่าวว่าแรมมารับน้องกลับสุพรรณ พ่อแม่เองตายงัวควายไร่นาเองนั้นมึงตีใส่แม่มึงตี
ไม่ยังวะเนี่ย
รอบมึงวันบัดยังมาตีใส่อยู่ เอิ้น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 
เอา
เอิ้นเอิ้นแม่ผู้ใหญ่เบิ่ง
แม่ผู้ใหญ่
เอาเพลงนี่คือคุณ
ไม่ผู้ใหญ่
แม่หยังล่ะเสียงไผล่ะ
ยังไปเนาะ
เสียงพวกหนูนี่แหละค่ะ
โอ้ยอย่าว่าหนูเด้อคนหนูคือมึงกูจะเศร้ากิน
เป็นอย่าง
เอาชั่วมือมันคือหมันชั่วมือนี้มันคือบ่หมัน
อีหยัง
สายโคกสาย
อ่ะ
โอ้ย
เสียงเพลงมาแม่คุณไหมแม่
คุณอยู่คุณอยู่ฮะฮะอีหยังนั่นแตกนั่น
เออ
ฮะ
อีหยังนั่น
โคก
โคกไผล่ะ
พวกเจ้าภาพ
<laughs> โคกเจ้าภาพ
มันบอกเชียงแม่มันยังกูไปเก้าหกสิบโค้งงูมายังบอกเชียงคือเก่าแต่คือแต่กี้คือใครก็ดีอยู่
เอาเคียมแม่มึงกินไหนมึงก็มึงเนี่ยมันสายมันขาดได้เลย
แม่นแล้วเอาทอดเส้นไหมนี่มาเห็ด
ไหมยังอยู่เนี่ย
ก็ไหมนั่นแหละ
ฮะ ไหมยัง
ไหม
เออ
อีหยังอีหยังอีก
ผู้ใดตีกันเนาะ
โอ้ยผู้ใดญาติเขาปูนซ่อนเล่นเพิ่นเฮ็ดขนมจีนมาให้เออเพิ่นโอนเงินมาให้เฮ็ดขนมจีนกิน
เอามันคือที่ว่าสองอย่างสามอย่าง
บ่มันเสียงดังโกโลกใส่กันกับโคกทั้งนี้ตกซั่นเด้
เออ
เออ
ไป
แม่ยังก็ยืนเบิ่ง
คกกับว่าคกได้ไหม
เขา
ฮะ
คอยจะขายกับดอกกุหลาบ
ว่าอย่ามาหัวธุรกิจปานนั้นเห็นหยังก็สิเป็นเงินดอกเบิดโลด
ป้าแดงใจไว้ถือ
เอา
เอ้ย
ใจบางหัวร้อน
อันว่าพูดดอกกุหลาบเป็นที่ว่าให้ฟัง
เจ้า
เป็นว่า
เรียกเบาหลายๆในภาคมันเนี่ย
เทียหนึ่งอยู่เมืองบน
เป็นไหน
เขาขึ้นแมงลอยให้เขาบ่ทอด เขามาถามมึงอยู่หน้าห้าง แหลมแหลม ทอดเงินมาแม่ดอกกุหลาบอ่ะดอกละเศร้าคือเอาไปเป็นลอยเขา จริงเลยพ่อ
เอาอีหยังเขากีตกมึงนิดไหมเนาะ อันวางสักวันกูบ่มั่นใจ
ปาด
ฮะ
อันคกมึงนี่นะ
เออ
มันตีนกูสิบุ่ม
ป้าขาพอก่อยไหม
เออ
มันคือกระดาษแข้งไก่ตีเลยวันนี้
โปงสะก่อนโคกละโปงสะก่อน
เอา เออ
แม่ถ้าถือตกถือตีนนั่นแป้มลาหานาบ่ธรรมดาเด้
โอ้ย วันนี้ปัวกันแล้ว
ไว้
กู
แปด
บอกว่าอย่าเอามาคกอย่าเอามา
ไปเอามา
กูบอกเอาตั้งบุคุ้งก็พอ
ไปเอามา
แม่มึงดิ
แม่นสูโสกันหยังก็ยินในบักทิศ
ไม่
ป้าแหลม
อ่ะไปรักมาจะดิเอาแน่
ฮะ
โอ้ย อัน
ป้าแหลมป้าแหลม
ไม่ผู้แย่
อิหยัง
แม่นไม่ผู้แย่บ่นี่
อิหยังไม่พอแย่
โอ้ยปีนี้เท่าไรเติมแล้ว ไม่เห็นโดนแล้วนะ
ป้าแหลม ส่งผมเจ้าคือเด็กหน่อยมีบุญมาเกิดเถอะ ว่ายิ่งไหมเห็นไหม
อ่ะ
คือว่าสั่น
เล็กน้อยพี่บุญเลย
ส่งผมแน่ที่คนมีบุญมาเกิดเลย
โอ้
นี่
โอ้
โอ้ยจะท่วงนั่นท่วงนี่แล้วต่อสู้
เอาไม่กันตัวเนาะ
เบิ่งเนี่ยไปยังเบิ่งเสียได้ไปยังมันหนาวๆเลย
กูไปแล้วกูไปจากนี้แล้วกูไปพัฒนาใหม่
แม่นบ่
เออ
มึงเพียงมึงแต่ใส่เสียในกูไว้ทั้งนอก สู้กับพระท่วงให้กูเนี่ยเนาะ
เอากูจะท่วงอยู่ว่าจะท่วง
อี
เออ
แล้วปันใดมึงสิท่วงให้เมีย
ฮะ
ปันใดสิท่วง
บ้าตัวบ่ตัดตัวเงี้ยวจะเสียในเจ้าของ
มันไม่หยังดอกขึ้นฮอดขึ้นถึงเลยเอาหน้ามาฝากสินี่
โอ้ขอโทษแม่
ไม่ยังล่ะ
บักทั่วแน่บักเขียแน่บักไอ้มะละแน่
ป้าสุกันลงทุนเนี่ยเพียง ไม่เหี่ยวแต่
เดี๋ยว เดี๋ยว
อะ
สมมุติกับสมมุติโพด
บักทั่วใหม่ๆอยู่
ไม่
ไม่
ไม่นี่โดนไม่นี่โดนปันไหน
เอาอีกสองมือที่พ่อเดียน
ก็ไม่พูด
เอาไปกักไปเนี่ยแท้
เอ้า หัวสแตกตี
เอา
คนเอาความมาจอดมาต้อนรับฝาก
เออก็ดีใจอยู่
คิดฮอดคิดถึงกัน
ปีใหม่เลยนี่ปีใหม่
เออพลาด
ปีใหม่นี่แหละ
เออ
แต่ว่าตอนนั้นมันยากเลยบ่ได้มา
เออ
อืม
ขอบคุณหลายๆเด้อก็ได้กินย้อนเจ้านี่แหละเจ้าเอามาฝากยังได้กิน
อืม
โอ้
ค่ะเอามาแตาใส่โน่เนี่ย
โอ้ ซ่อนก็คือบ่ล่างกันเถอะ
อัน เอามาแต่ใส่
ฮะ
เอามาแต่ใส่เพื่อนว่า
เอามาแต่ขังหัวขังหัว
เอามาแต่พวกคู่สา
คู่สา
บักฮุงก็เอามา
ป้า
เอาใส่ละบักฮุง
ดีเด้
หมูเจ้าปลูกบ่
อันมี
มีคนปลูกไว้
มีคนปลูกไว้ทา
เออผู้ใดละจังดีคักแท้
มุกไผ่บ่ไข่มันปานนันตัว
เออ
มุกไผ่กินง่ายๆตัว
ดี
บ่ได้มีบ่ได้เขาบ่ได้สูบไฟบ่ได้ลุกมุกไผ่สบายโลด
เออ บ่มีผู้
บักงูมาหอยอยู่น้ำคู่สาคนนี่ก็โอ้ยสบายเลย
ปาดคู่สาวผู้ใดล่ะเฮ้อ
มือ
อัน
ฮะ
คู่สาผู้ใดเป็นไง
<laughs> คุณสาไปกับเจ้าเฝ้า
คู่สา
จะว่าตัวฟังเด้อ
อืม
เออ
คันมือนี้หมอหนาวนี่ได้ปลาดุก
เออ
เออ
หนาวคักอยู่ดอก
หนาวจนมือสั่น ตายเอ้ย
ถ้าเป็นคนขึ้นมานี่กูว่าเป็นลิงนี่ <laughs> หนาวสั่นบอกว่าเห็นบาปผู้เฒ่าแท้
จะมันเสริมมันต่ำเนาะ
ซ้ำเติม
ไม่ยัง
อันเดียวกันล่ะ
ขาเด็ก
ปากอายุคู่สาก็หลายหลาย
ขาเด็กกันมาแต่แปลปลาคอน
เออ ตีไปเอาปลาขอนใส่ล่ะ
โอ้
กล้องนั่นแม่กล้องคำว่าใกล้ๆขายายแหลมแน่
ก็ ละละอยากกินมกมันหาหน้าที่บ่ แซ่บแซ่บมกมันหาหน้าที่เลยนี่
หมกมันนั่นละ
อันนี้นี่นาแข่งคนมีบุญ
เพื่อนพี่เอิญน้องสุมากิน
เออ
อัน ปลานั่น
เออ
เอา
ไปเบิ่งมันแน่
มันเป็นหยัง
อันบักคุ้งบักหอยมุ่นน่ะ
เอออยู่ใส่เหรอ
อยู่คู่สา
คู่สา
เอ้า มันเป็นหยังปลูกไว้คู่สาทางนี้แหม่มาเดือดร้อนอีหยังมาอยากแล้วมีหยัง
เอา
เถียงหน้าเถียงหน้า
โอ้อันมืออื่นนั่นแม่ผู้ใหญ่
อีหยัง
ไปเบิ่งเถียงหน้าเด้อ
ไปเบิ่งเฮ็ดหยัง
ไฟใหม่
เอา ไฟเป็นหยังจังใหม่
คอยจูดเนี่ย
โค ที่ปอบ
อ่ะ
คนจูด
คนจูด
แม่น
ไผล่ะ
อันมุกไฟไปเห็นแต่กุดส่วนไฟไว้
เออ
กำลังสิไฟกำลังสิลุกกุ้มนี่ละ
เออเออเออ
เห็นแต่ส่วนไว้ไว้ไว้ขึ้นล้น
แม่น
จับว่าผู้ใดผัวกับเมียละ
ผัวกับเมีย
แม่นล่ะผู้หนึ่งผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชายสิมันผัวกับเมียล่ะ
โอ้ย
สิเมียน
มันก็สิแม่นละ
บุคลิกเป็นจังไดบุคลิก
บุคลิก
เออ
บุคลิกดีจะบอกให้
อัน ผัวมัน
เออ
หัวมันนี่ติดเจ้ามอตอ
ใส่เสียหมอห้อม
เสียมอห้อมมีอันเดียมเหลี่ยม มีเหลี่ยมมีเหลือ
คือเจ้าแท้
ฮะ อัน
คือเจ้าแท้
เมียมันนี่หน้าคือลิง
เมียน่ะคือลิง
เนี่ยมันแต่งตัวบ่คือหมูดอก
เออแต่งแนวใด เอาเสียได้ไปทางนอก
เพราะว่ามันแหม่มันก็เลยถือโอกาสตากมาเลย
เงี้ยวใส่เสียได้เจ้าของ
เอาก็ซ้ำมาปีนแล้วเนาะ
ตากมาพร้อม
หนาวสั่นวอกวอกอยู่มีบอกการบ้าน นอนกอดเมียเสยอยู่ เขาไปคั่วผ้าห่มออกจะได้ออกมาหนาห้าน
เอาสิเฮ็ดจังได
คนเขาไปอ่านคอมเมนต์เขาจะว่าดารารับเซินคือออกเด็กแท้ ยายแหลมมันเสียงแล้วไว้เห็นหยังคือบ่ออก
เอา
กับผู้เฒ่าแม่นบ่ล่ะมานี่สู้บ่ได้พ้อกันโดนเนาะแหลม
เออ
เออเออ
ค่ะ
สู้กันเลยเล่นบ่เข้ากัน
บ่
หานังแนวกับเขาอยู่
ฮะ
หานังแนวกับเขากันอยู่
นี่เขาเป็นนั่งร่างยางร่างแนว
เออ เออหานังแนว
บ่ได้เบิ่ง YouTube มา
อืม
มาแต่งตัวง่ายหากินง่ายแท้